สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอยนะคะคือจะเป็น4นอยนะจ๊ะ ในชุดเน้นรอบนะคะ เมื่อวานก็ลงให้เป็นวันแรกเนาะ วันแรก ก็ยัง 50-50 อยู่นะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความลุ้น ชมเพื่อความสนุก ชมอย่างมีสตินะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 8 นะคะ ก็ มาสรุปวันที่ 7 กันก่อนนะคะ สำหรับชุดเน้นรอบนะคะ ก็จะมี พิเศษ แล้วก็เฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ปกติ แล้วก็ VIP นะคะ 3 นอย 4 นอยนะคะ แต่เน้นรอบให้นะคะ เมื่อวันที่ 7 นะคะฮานอยพิเศษกับ ฮานอยพิเศษกับเฉพาะกิจนะคะ ยีนก็ให้เด่นที่ 1 กับ 0 นะคะ ก็วิ่งรูดที่ 1 กับ 0 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ อย่าลืมนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ ยีนเองก็อาจจะเจาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ไม่ได้เจาะได้เป๊ะทุกวันนะ บางวันก็อาจจะเข้าบางวันก็อาจจะหลุดนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอชมเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ ให้เด่นที่ 1 กับ 0 นะคะ เฉพาะกิจกับพิเศษนะคะ เฉพาะกิจมา 0 7 เจาะไม่เข้านะคะ 0 7 1 2 ก็ไม่ได้เจาะเมื่อวาน เพราะว่าจะเจาะให้เยอะก็จะเยอะเนาะ ก็ 1 2 ก็ไม่ได้เอานะคะ เจาะ 1 3 ก็มาแต่สายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะคะ มาตัวรูดนะคะ มาทั้ง 0 ทั้ง 1 เลยนะคะ รอบเฉพาะกิจนี้รูดตัวไหนก็ได้เนาะ ส่วนพิเศษนะคะ พิเศษมา 83 กับ 09 นะคะ 83 83 ไม่มีนะคะ แต่ 0 มีนะคะ ก็เจาะ 06 นะคะ มาตัวรูดอีกแล้ว วันแรกก็ 50-50 อยู่นะจ๊ะ ก็ขอให้ตัวเด่นมาตามรอบเนาะ ให้พี่น้อง FC เราได้วิ่งได้รูดกันนะคะ เมื่อวานยีนไม่ได้กันเบิ้ลให้นะคะ ก็บอกพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ บอกถ้าใครชอบเบิ้ลก็ ให้ตามเบิ้ลกันเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ ยีนอาจจะไม่ได้ลงเบิ้ลให้นะคะ ก็ให้ลงกันเองเนาะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะคะ ขอแค่ตัวเด่นมาตามรอบที่ยีนวางให้ก็โอเคแล้วนะคะ ใครชอบคู่ไหนก็สามารถที่จะจับคู่เองได้นะคะ ขอแค่ตัวเด่นมาตามรอบนะคะ ก็มาต่อด้วยรอบปกตินะคะ รอบปกติก็ให้เด่นที่6กับ7นะคะฮานอยปกตินะคะ แนวทางก็มา6 3 4กับ7 7นะคะ ตัวเด่นมาทั้งสองนะคะ เพียงแต่มาตัววิ่งกับตัวรูดนะคะ ถ้าเราโชคดีเราก็ได้ตัวรูดนะคะ ถ้าเราโชคยังไม่ดีก็บางท่านก็อาจจะเอาไปวิ่งเนาะ ก็6มาตัววิ่ง 3ตัวบนนะคะ6มานะคะ มาทั้ง2ตัว7ก็มา7ล่างนะคะ7 7เลยนะคะ ยีนยังบอกว่าถ้าใครชอบเบิ้ลก็ให้กันเบิ้ลไปเลยนะ ก็มีบางท่านโชคดีอยู่ได้77ไปเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ สายเจาะก็หลุดไปนะคะ ตัวเด่นมาก็โอเคนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะ ก็ รอลุ้นต่อในงวดวันที่8นะคะ ก็อาจจะ เจาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ตัวเด่นก็ อาจจะไม่มาทุกรอบนะคะ ถ้ามารอบแรกแล้วเราก็ไม่ต้องตามก็ได้นะจ๊ะ บางทีอาจจะไม่ได้มาทุกรอบเหมือนเมื่อวานนะคะ ตัวเด่นมาทุกรอบเนาะแต่บางวันก็อาจจะไม่ได้มาทุกรอบนะคะ อาจจะมาเป็นบางรอบนะคะ ก็รอลุ้นรอชมด้วยกันนะคะ มาต่อด้วย VIP นะคะ VIP ให้เด่นที่0กับ2นะคะ แนวทางมา252กับ59นะคะ252กับ59 0ไม่มีนะคะ แต่2 มานะคะ แต่จะเจาะเข้าหรือเปล่า ไม่มีจะมีแต่21 27 26 28 29แต่แนวทางมา59กับ25จะพี่น้องจ้า52ก็หลุดอีกแล้วนะคะ มาแต่ตัววิ่งรูดนะจ๊ะ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคเนาะ ก็ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่8กันเลยนะจ๊ะ วันที่8เดือน8นะคะ ปี64นะคะ ก็ฮานอยพิเศษ ชุดเน้นรอบนะคะฮานอยพิเศษนะคะ กับเฉพาะกิจนะคะ ก็แล้วแต่ใครจะไปลุ้นนะคะ ก็ รวม ที่เดียวเลยนะคะ อาจจะมาด้วยกันอีกก็เป็นไปได้นะคะสำหรับตัวเด่นนะคะก็เน้นๆ2ตัวบนล่างนะคะ ก็วิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับฮานอยพิเศษกับเฉพาะกิจให้เด่นที่8กับ6นะคะวิ่งรูดที่8กับ6นะจ๊ะ เจาะก็จะเจาะให้8 6 6 8เลยนะคะแล้วก็81 82 83นะคะ83มาพิเศษก็ไม่แน่อาจจะไปเฉพาะกิจก็ได้นะคะ แล้วก็88 66นะคะก็จะเจาะให้แค่10คู่เนาะก็ถ้าใครชอบตัวไหนก็จับคู่เองได้เลยนะคะสำหรับ2ตัวเด่นเนาะ แล้วก็61 63นะคะ65 67 69นะคะ ตัวที่เน้นนะคะก็จะมี86นะคะแล้ว81 82 88 66 61 63 65 67นะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะเก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะขอให้ตัวเด่นมาตามรอบที่ยีนวางให้นะคะก็สายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้เลยนะคะยีนเองก็อาจจะเจาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ก็โอเคนะคะต่อไปก็จะเป็นรอบปกตินะจ๊ะ รอบปกตินะคะก็จะให้เด่นที่7กับ8 7กับ8นะคะวิ่งรูดที่7กับ8นะคะ เจาะก็จะเจาะให้70 7 78ตัวเด่นนะคะอย่าลืมนะคะ78นะคะแล้วก็70 71 72 75 76นะคะ เมื่อวานมา77เนาะยีนก็เลยไม่ได้ วางเบิ้ลให้นะคะวันนี้ ก็ถ้าใครยังชอบ77อยู่ก็ตามได้นะคะขอให้ตัวเด่นมาตามรอบก็โอเคนะคะ บางทียีนก็อาจจะเจาะเข้าบ้างหลุดบ้างก็ ถ้าใครยังชอบเบิ้ลอยู่รอบปกติก็ตามได้นะคะ แล้วก็จะมี80 81 83 86 88นะคะ88ยีนวางให้นะคะแต่77ไม่ได้วางให้เนาะ สำหรับตัวเน้นนะคะก็จะเน้นให้ตัวเด่นเลยนะคะ78นะคะ71 72 76นะคะ แล้วก็80 81 86 88นะคะ ก็คู่ที่ไม่ได้เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะคะมีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ ตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะไว้ชมเป็นแนวทางได้จ้าสำหรับรอบ พิเศษเฉพาะกิจแล้วก็ปกตินะคะต่อไปก็จะเป็นรอบ VIP นะจ๊ะ รอบ VIP นะคะก็จะให้เด่นที่1กับ6นะคะ1กับ6ก็จะเจาะให้1 6ตัวเด่นนะคะแล้วก็10 19 18 17 11นะคะ68 65 63 62 66นะคะก็ การเบิ้ลให้ด้วยเนาะวันนี้ ตัวเน้นนะคะก็จะเน้นให้ตัวเด่นเลยนะคะ16 61นะคะแล้วก็19 18 17 11นะคะ68 63 62แล้วก็66นะคะ คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาคู่ที่เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะคะก็ ถ้าเหมาได้ก็เหมารวมได้ก็รวมนะคะสายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับ2ตัวเด่นในแต่ละรอบนะคะ ขอให้ตัวเด่นมาตามรอบก็โอเคนะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า